คุณสมพรฮะด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆเลยต้องถามว่าวันนี้ที่ผ่านสามวาระรวดทำไมมันรวดเร็วขนาดนั้นฮะเพราะคนที่เขาเห็นต่างก็มีเหมือนกันครับ
คือที่ผ่านรวดเร็วนะครับ
ครับ
เพราะมันไม่มีปัญหาอะไรมากครับ
อืม
มันแจ่มแจ้งชัดเจนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ที่ทำให้เราไม่สามารถสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช ก็อยู่ที่กฎหมาย
อืม
กฎหมายนะเมื่อปัญหาอยู่ที่กฎหมาย
อ่า ครับอ๋อ
เราก็ต้องแก้กฎหมาย
แก้กฎหมาย
เพราะเราทำให้ชัดเจนแล้ว
ครับท่านฮะผมถามงี้สักนิดนึง
นะครับเพราะนั้นก็ต้องแก้กฎหมาย
ครับ
มันก็มันก็เรื่องนิดเดียว เพราะเราไม่ต้องพิจารณาอะไรมาก
อืม อืมอืม
ก็แก้กฎหมายก็กลับไปสู่มาตราเจ็ดตามเดิม
อ่า ครับ
ของพศสองห้าศูนย์ห้า
อ่า ครับ
สมัยพระอำนาจเท่านั้นเอง
ครับท่านฮะแต่มันประเด็นก็คือว่าในกลุ่มของชาวพุทธเองหรือแม้แต่กลุ่มองค์กรชาวพุทธเองเขาก็ดูเหมือนกับว่าเอ๊ะได้ฟังเสียงจากประชาชนหรือเปล่าอันนี้ต้องถามทางสนช้ฮะ
มันก็ โอ ย อย่าลืมนะครับ
อืม
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติเอาไว้ว่า สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยครับ
มีพระบางรูปท่านก็บอกว่าถ้ามันเกิดความวุ่นวายสนชต้องรับผิดชอบนะ
อ๋อเรารับผิดชอบอยู่แล้วครับ
อ่ะ อืม
เราทำด้วยความรับผิดชอบครับ
ครับ
เพราะหน้าที่ของเรานั้น
อืม
เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
ครับ
และเราต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นใหญ่ครับ
ครับครับ
เราเห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยกำลังมีปัญหา เราไม่อยากจะให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างอาณาจักรกับศาสนาจักร
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มันเกิดความขัดแย้งกันแล้วใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ที่มสเสนอมา แต่คณะรัฐมนตรีไม่ยอมเสนอต่อ
ที่ที่พี่สมพรพูดพี่พูดไปเดี๋ยวกลัวจะกระทบความมั่นคงก็พยายามหลีกเลี่ยงที่สุด ก็คือที่ท่านว่าว่าเป็นผู้แทนของปวงชน พี่ถามตรงๆนะถามง่ายๆที่สุดละ
อืม
ถามสิลองมีการประชามติไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเราจะพูดนะ แค่บางข้อสำคัญสำคัญเนี่ยแต่กระบวนการมันมีไหมมีการถามสงฆ์ไหมมีการถามพุทธศาสนิกชนหรือเปล่า
อืมอืมอืม อืม
กระบวนการที่พี่ออกมาเนี่ยก็คือพี่ต้องการเอาเสียงส่วนใหญ่มามาพูดคุยแล้วมาทำกันนี่คือประเด็นนะครับครับ
อืม ครับ อ่ะ